การกี่คน
นี่นะครับ ตลาดบ้านแพทย์นะครับ ห่างจากดองรถนะ นี่หลาน
ทางนี้ก็ว่าง
เออ ห่างจากบ้านประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ตลาดทุกวันศุกร์นะครับ บ้านแพทย์
นั่นไงยาย
นะโอ้ บรรยากาศตลาด ไหนแม่ไหนแม่แก่นไหนยายแก่น
กันมันไปอีก
นี่ครับมาดูแม่แก่น ขาย เดี๋ยวเรามาดูแม่แก่นขายอะไรกันนะครับ สั่งได้นะครับแม่แก่น
ฝั่งนู้นยายแก่นฝั่งนู้น
ไหน ว้าวผลไม้ อืม
เห็นยายแก่นแล้ว
ไหน
ยายแก่นก็นั่งด้วยกัน
โอ้คือคืนนะครับ ตลาดทุกวันศุกร์ บ้านแพทย์นะครับ ห่างจากบ้านประมาณสองร้อยเมตร ไหน โอ้ ใกล้ถึงแล้ว นี่ มาดูแม่แม่แก่นขายอะไรกัน ว้าว <laughs> นี่นะครับสั่งได้นะครับ ปลาแดดเดียวนะแม่นะ
แก้วบ่ลงมา
ไม่ได้มาครับนี่แม่แก่นของเรา
มันลงมาแน่
ครับป้าไปบอกไปบอกแก้ววันนี้ป่ะ นี่ปลาร้านะครับอันนี้ปลาร้าแก้วนะ ปลาร้าแก้ว อันนี้ปลากระดีอ่ะ
ปลาขาวสร้อย
ปลาขาว นี่นะครับสั่งได้ นี่ โลละห้าสิบ เบอร์โทรอยู่นี้นะครับ สั่งได้ส่ง ส่งทั่วไทยนะครับส่งพัสดุทั่วไทย
บาท
ทั่วประเทศ
ปลาขาว
นี่ปลาขาว
นั่นปลากระดีอ่ะ
อ๋ออ๋อในปลากระดีอ่ะ
เออนั่นปลาขาว
โอ้โหนี่นะครับ มัด มัดละยี่สิบนะแม่นะ
ยี่สิบบาท
นี่นะครับยี่สิบบาท ว้าว อันนี้ปลาไง
ปลาขาว
นี่นะครับ ธุรกิจของ แม่แก่นนะครับ ตลาด โอเคนะครับ สั่งได้ ได้ผ่อนครับ
ก็เลยช้าหน่อย
เออร้อนๆนะครับลูกชิ้นไม้ละห้าบาท
ไม้ละห้าบาทค่ะร้อนๆเลยค่ะ
อ่า ครับ
ห้าบาทเกี๊ยวก็ห้าบาท อันนี้สิบบาทนะคะ
ครับ โอเค
ตัวนี้
ครับไม่เอาได้ครับ
ไส้กรอก ไส้กรอกสิบบาท
นี่นะครับกินเล่น
เกี๊ยวอ่ะ เกี๊ยวก็ห้าบาทเลยค่ะ
บรรยากาศ
ได้เลยค่ะ
ตลาดนัดบ้านแพทย์นะครับ
หยิบใส่จานเลยค่ะใส่จานเลยค่ะ
ทุกวันศุกร์นะครับ ห่างจากบ้านประมาณสองร้อยเมตรอ้าวคำล่าคำล่า
แม่มันนี่คนหุ่มยายหา ใส่จานเลยนะคะใส่จานเลยค่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง คำล่าก็มา เจอยัง เจอเดฟยัง
ถึงหรือยังลูก
<laughs> ลองหน้าลองหลัง
ไปหอดอัน
เออคือคืนนะครับ นี่นะครับบรรยากาศบ้านแพทย์ของเรา โอเคของผมได้ยังครับ
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ อันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่เหรอ โอเค
ใช่ค่ะ
พี่นัทไปเร็วจังอะ
ว้าว นี่ยี่สิบบาท
สั่งไว้ สั่งไว้
อืม โอเคนะครับ
พี่นัทไปเร็วจัง
นี่ครับเศษเนื้อคำลาซื้อเศษเนื้อไปตากแดดเดียว สดๆนะครับ ว้าว